เร็ว
จาน
กระโห ดูหลุดไหมจะหลุดไหม
อืมอะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว คนนั่งตกอยู่นี่คันอยู่นู่น
ไอสัตว์หลุดหลุดมางามไส้
แต่เต็มปากนะ
โอ้ โอ้โหยี่สก
ไม่รู้
ไม่มัน
เฮ้ยแต่มันตัวเหมือนดวงจันทร์
ทรงมันทรงมันเหมือนไอเนี่ยอะไรนะ
ดวงจันทร์อะ
ไม่ใช่ปลาแม่น้ำอ่ะ
ยี่สก
ไม่ใช่ยีสกอะไร
ปุ้งปุ้ย
อะไรวะ
ผม
ไม่ใช่ปลาพรม
โอ้ยยี่สกไทย
มันเป็นมันเหมือนยี่สกไทยกับ
นี่คนตก
กระโห้ก็เหมือน ปลาไอ้นี่ก็เหมือนอะไรวะปลาแม่น้ำอ่ะ
ผมก็ปล่อยแม่งเถอะ <laughs> นึกไม่ออก
<laughs>
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
ยังใหญ่
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหมือนกระโห้กับยี่สกไทยอ่ะ
ยี่สกมั้ง เห็นไม่ชัดเหรอ
แล้วก็ปลาแม่น้ำแล้วต้อมปลาอะไรนะ
อุ้ย ใหญ่
โอ้โห
ลอยแล้วจะลอยแล้ว ถ้าหลุดเฮ้ยปุ้งปุ้ย
เฮ้ยปุ้มปุ้ย
อุ้ย อุ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง
ถอนให้ดีนะพี่นุ่ม
อย่าให้หลุดนะเอาไปใส่โอ่งดีกว่า
ถอนโอ้ยโอ้
ยังไม่ถึงเลย
อย่างเดือดดูดูตัว
จุ่มไม่เฉยดิ
จุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้จุ่มไว้จุ่มไว้
เอาถอน เฮ้ยอย่าหลุดโอ้โห
อุ้ย
งัดขึ้นดิเดี๋ยวมันวิ่งออก เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยงัดขึ้นแถมนอนเอ้า
มันหมดแรงแล้ว
งัดขึ้นดิ
งัดได้ไงเป็นกระชัง
ปุ้งปุ้ย
ปุ้มปุ้ยยักษ์
เอา ถอนดิ
พอแล้วพอแล้ว
เอา ดึงดึงจับข้อสอง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวตกน้ำ
ยกขึ้นเอ้า โอ้โ
โอ้โห
อุ้ย
ห
ยังใหญ่
เหี้ย
โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง ไม่เคยเจออะ ตัวอะไรโคตรใหญ่ว่าถอยมานี่เลย อุ้ยอ้วน
นี่อุ้ย เต็มปาก
โอ้มีแต่สัตว์ประหลาดด้วย
โอ้นี่
ปล่อยออกเลยปล่อยออกอุ้ยดูหลังดูหลัง
โอ้ดูหลังนี่
โอ้ นี่มันปลาช็อตบอดี้วะนี่
นี่ใช่ปลาจอนบอดี้
นี่
ทำไมตัวใหญ่จังวะ
นี่ปลาช็อตเบอรี่ไงติดปากนะ
นี่นะนะ ไหนถือ เฮ้ยรูปคู่พอดีเลย
นี่ลูก แน่นอน
อุ้ยยังใหญ่อ่ะถ้าหลุดนะ
โอ้โห
พอได้ตกน้ำนี่
โอ้โหเหี้ยติดปากไม่น่าอยู่เลย
ดู นี่นะเต็มปาก
ดูนะครับดูครับ
นี่ ดูดูท้อง สิบเซน ตัวอย่างสั้นนะปุ้งปุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยใหญ่จริง
โอ้โหเหี้ยเหนียวจังวะ
อือ
ตอกสวยแล้วนะ
อ่ะปล่อยไปเลย
อ๋อ
อ่ะพ่อถือลูกพ่อถือดิ
พอแล้วแค่นี้แหละ
ลองถือก่อนถือให้เขาดู
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยนะ หนึ่งสองสาม โอเค